แพทริเซีย กู๊ดโชว์หน้าสด คุณแม่ตื่นมาทุก สาม ชั่วโมง ชาวเน็ตเห็นถึงกับร้องโอ้โห ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับแพทริเซีย กู๊ดคลอดทายาทคนแรก โน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พิพัฒน์หน้าตาน่ารักจ้ำม่ำผิวขาวอมชมพู โดยทางด้านคุณพ่อเป็นคนตั้งชื่อลูกสาวว่าน้องเอลิเซีย คล้องจองกับคุณแม่ ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านแพทริเซีย โน้ตวิเศษ พาลูกสาวน้องเอลิเซียกลับบ้าน และต้องบอกเลยว่าทางด้านคุณแม่แพทริเซีย และคุณพ่อโน้ตได้เตรียมห้องไว้ให้ลูกสาวแล้วเรียบร้อย โดยภายในห้องมีเตียงนอนของสาวน้อย และมีการติดวอลเปเปอร์สีสันสดใส ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นห้องที่ดูละมุนสบายตามากๆ ล่าสุดทางด้านแพทริเซียเปิดหน้าสดคุณแม่หลังต้องตื่นมาทุก สาม ชั่วโมง ให้นมลูกสาวน้องเอลิเซีย แต่ต้องบอกเลยว่าคุณแม่นั้นหน้าสดยังสวยเป๊ะมากๆเลยทีเดียว